สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์คนไทยในต่างแดน วันนี้นุ้ยมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันค่ะ ใครที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ ใครที่จะเดินทางไปเที่ยวประเทศไทย อย่าลืมไปฉีดวัคซีนไทฟอยด์กันด้วยนะคะทุกคนจ๋า วัคซีนไทฟอยด์เนี่ยก็คือเป็นวัคซีนที่ใช้ป้องกัน แบคเชื้อแบคทีเรียที่มากับอาหารมากับน้ำดื่ม หรือว่ามากับพวก พวกฝุ่นพวกอากาศอะไรต่างๆนานานี่แหละค่ะทุกคนจ๋าก็คือเกิดจากการเชื้อแบคทีเรียที่มันเข้าสู่ร่างกายของเรานี่แหละค่ะทุกคนจ๋า สังเกตไหมคะใครที่ไปเที่ยวประเทศไทยหรือใครที่ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราไปกินอาหารการกินของเขาเนี่ย ก็คือคนอื่นเขากินคนอ่าหรือคนในในในประเทศนั้นๆเขากินเนี่ยเขาไม่มีผลอะไรแต่พอเราไปกินเท่านั้นแหละค่ะทุกคนจ๋าเราจะเกิดมีอาการท้องเสียไม่สบายตัวไม่สบายท้องโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปค่ะทุกคนจ๋า อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายของเรา ได้รับเชื้อแบคทีเรียที่มากับน้ำดื่มที่มากับอาหารการกิน ใช่ไหมคะทุกคนจ๋าใครที่จะไปเที่ยวก็อย่าลืมไป ปรึกษากับคุณหมอ เฉพาะของตัวเองคือคุณหมอของตัวเองนี่แหละค่ะทุกคนจ๋า ไปปรึกษาว่าเราจะไปเที่ยวประเทศนั้นเราจะกลับเมืองไทยนะโน่นนี่นั่นเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างแล้ววัคซีนตัวไหนที่เราจะต้องฉีดอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนจ๋าอันนี้นอกเหนือจากวัคซีน ประจำตัวหรือว่าวัคซีนโควิดอันนี้นุ้ยไม่พูดถึงนะคะทุกคนจ๋านุ้ยคิดว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านอาจจะรู้ และอาจจะ รู้ และอาจจะเข้าใจสิ่งนี้มากกว่านุ้ยค่ะทุกคนจ๋าแต่ว่านุ้ยเนี่ยอยากจะนำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านเลยค่ะเรื่องนี้ก็คือเรื่องวัคซีนไทฟอยด์นี่แหละค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวนุ้ยขออนุญาตอ่านก่อนเพราะว่านุ้ยไม่ใช่นักวิชาการเนาะแต่อยากจะมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆกันค่ะไอ้ไทฟอยด์ก็คืออ่าโรค ไข้รากสาดน้อยนะคะทุกคนจ๋าก็คือมันจะมากับอ่าพวกนั่นแหละค่ะเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มากับพวกอาหารการกินพวกน้ำดื่มอะไรต่างๆนานาเนี่ย เด็กที่มีอายุต่ำที่มีอายุมากกว่าสองปีขึ้นไปจะเริ่มฉีดแต่ว่า บางบางอ่าคนไทยคนไทยหลายๆท่านหลายๆคนนี่ยังไม่ได้รับวัคซีนตัวนี้นะคะทุกคนจ๋าส่วนใหญ่แล้ว ผู้ที่จะได้รับวัคซีนชนิดนี้ก็คือเป็นพวกที่เดินทางบ่อยๆค่ะทุกคนเดินทางบ่อยเนาะก็คือเดินทางออกประเทศหรือว่าไปในประเทศที่ว่ามีอ่ามีโรคชนิดนี้ระบาดอยู่ค่ะทุกคนจ๋า แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วว่านุ้ยว่านะการที่เราฉีดแบบนี้มันก็เป็นผลดีกับร่างกายเราเพราะว่า บางทีประเทศนั้นๆเราละร่างกายเรามันไม่เคยไปสัมผัสอาหารหรือว่า น้ำดื่มหรือว่าภูมิอากาศของประเทศนั้นๆนานหรือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเราไม่ได้กลับมานานมากร่างกายของเราอาจจะไม่คุ้นชินการที่เราได้รับวัคซีนหรือว่าเราเตรียมยาหรือว่าเตรียม ร่างกายให้เราพร้อมเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรการเป็นการท่องเที่ยวที่ สนุกสนานและมีความสุขมากดีกว่าที่ไปปุ๊บกินอะไรก็ ไม่เอาอ่ะกินไม่ได้อ่ะเดี๋ยวท้องเสียไม่เอาอ่ะเดี๋ยวอะไรโน่นนี่นั่นเดี๋ยวหรือว่าบางคนไปแล้วป่วยใช่ไหมคะ อย่างลูกสาวอ่ะเพื่อนของลูกสาวนุ้ยเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ยก็คือ อ่าก็ไปป่วยท้องเสียเป็นอาเจียนอะไรประมาณนี้แหละค่ะทุกคนจ๋านุ้ยจึงนำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันค่ะ ใครที่กำลังจะคิดเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศก็อย่าลืมนะคะทุกคนจ๋าไปหาคุณหมอประจำตัวของตัวเองแล้วก็ปรึกษาคุณหมอด้วยว่าเราจะต้อง อ่าเตรียมเตรียมตัวอย่างตีอ่าเตรียมตัวอย่างไรใช่ไหมคะจะต้องอะไรเอาอะไรไปบ้างจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยส่วนบ้านนุ้ยก็คือ เตรียมกันแน่นมากเลยค่ะทุกคนจ๋าเตรียมเตรียมกันแน่นมากเพราะว่าของเราทุกคนนี้ก็คือแต่ละคนก็ก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรมียาประจำตัวของใครของมันค่ะทุกคน นุ้ยจึงนำมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะนุ้ยจะนำสาระสิ่งดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะบ๊ายบาย